สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทยนะครับ วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ สองสี่เก้าศูนย์ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ประมาณหลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะครับเพื่อนๆ ทางร้านนะครับ ใหญ่มรดกไทยก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องนะครับ ให้แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องฟรีด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆมีนะครับ ก็ส่งรูปมานะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในใต้ช่องคำอธิบายนะครับผม จุดสังเกตของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับ อ่า ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ นี่ จุดสังเกตที่ผมดูนะครับ บริเวณตรงนี้คำว่าวัดเนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นไหม อ่า นะครับ เขาจะมีเส้นลางๆนะ อยู่ตรงนี้นะ เป็นเหมือนตัว R สระ R นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู นี่ เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นไหม ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย เนี่ยเขาจะคมเลยนะ บริเวณตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย อ่า อีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อนๆนี่ นะครับ เหมือนคล้ายๆตัว R นะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับ เพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไป นะครับ จุดสังเกตถัดไปนะครับ เพื่อนๆ ผมจะดูบริเวณนอนหนูตรงนี้นะครับ เนี่ย เขาจะมีเส้นแตกนะครับ คมๆเลยนะ เลยนอนหนูทะลุนอนหนูออกมาหน่อยๆนะครับ เนี่ย ตรงข้างๆนอนหนูนะครับ เพื่อนๆ อ่า ผมโฟกัสให้ดูนะครับ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย นะครับ เขาจะคมเลยนะเนี่ย อ่า บริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่า ตรงนี้ครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อนๆเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะครับ อ่า จุดสังเกตถัดไปนะครับ เพื่อนๆ ผมจะดูตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ย ไม้เอกตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่า เขาจะมีขีดสองขีดนะครับ เพื่อนๆ เนี่ย เขาจะมีขีดสองขีดนะ เพื่อนๆ อ่า ตรงเนี้ย นะครับ อ่า ผมโฟกัสให้ชัดๆก่อน เนี่ย เหมือนเขาจะมีก้อนเนื้อสองก้อนนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะ อ่า ตรงขอบขอบติดขอบเนี่ยครับ นะครับ อ่า ตรงเนี้ย นะครับ อีกหนึ่งจุดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ นี่ อ่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูบริเวณถัดไปนะครับ อ่า บริเวณถัดไปนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆดู ตรงบริเวณใต้ริมฝีปากนะครับ อ่า เขาจะมีเหมือนมี มีเขานะครับ อ่า มีหน่วยคมๆเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ บริเวณใต้คางนะครับ เพื่อนๆเนี่ย นะครับ เนี่ย บริเวณตรงนี้นะครับเขาจะมีรอยเหนอะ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 เป็นขีดขีดคมๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับบริเวณตรงเนี้ย นะครับ อ่าก็เป็นจุดพิจารณาได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆนี่ อ่าเขาจะต้องคมๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม อ่าผมตะแคงให้ดูนี่ นี่ อ่านี่ นะครับ อ่าตรงนี้นะอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าตรงนี้ครับ อ่า นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะ อ่า จุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูตรงหอหีบตรงนี้นะ เนี่ยเขาจะมีเส้นเส้นแตกนะครับอ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู นะครับ เนี่ยเขาจะมีเส้นแตกตรงเนี้ยนะครับคมๆเลยนะ นี่เนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย อ่าผมหมุนเหรียญให้ดูเนี่ยเนี่ยครับ อ่าตรงเนี้ยนะครับเขาจะมีเส้นแตกคมๆเลยนะ อ่าเนี่ย นะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่าเนี่ย นะครับ ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูใบหน้านะ ใบหน้านะครับเพื่อนๆต้องจำให้แม่นนะครับเนี่ยใบหน้าจะลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆต้องจำให้แม่นนะครับนี่ อ่าใบหน้านะครับเพื่อนๆ อ่าก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเช่นกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูด้านหลังนะครับเพื่อนๆอ่า นี่ ด้านหลังนะครับเพื่อนๆจะมีก้อนนะครับจุดสังเกตแรกเลยนะจะมีก้อนตรงนี้นะแล้วจะมีเข็มตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับเห็นไหมจะมีเข็มตรงเนี้ย นี่ ยื่นออกมาหน่อยๆนะครับเนี่ย ตรงนี้นะอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะครับ อ่า จุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆจะมีก้อนติ่งตรงนี้นะครับติดกับยันเลยนะคมๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าเนี่ยโฟกัสให้ดูเนี่ยเนี่ยครับ ก้อนเนื้อตรงเนี้ยนะครับ นี่ อ่าอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูบริเวณถัดไปนะครับ อ่า บริเวณถัดไปนะครับเพื่อนๆผมก็จะดูตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ย อย่าเส้นตรงเนี้ยเขาจะคมเลยนะอ่าแล้วเขาจะติดกันเลยติดกับยันนะครับเพื่อนๆนี่ อ่าตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนี่ นะครับ ตัวเส้นตรงนี้นะ อ่าเขาจะชนกันคมๆเลยนะครับหนาหน่อยเส้นหนาหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่พื้นผิวด้านหน้าด้านหลังให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ นี่อันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆนะครับดูพื้นผิวนี่พื้นผิวนะครับเพื่อนๆอ่า เราไปดูพร้อมๆกันเลยนี่ อ่าพื้นผิวนะครับอ่าผิวรุ่นนี้นะครับพระเขาเนี่ย จะตึงๆหน่อยนะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่านี่ อ่าพื้นผิวนะครับ อ่าพื้นผิวแบบไล่แบบช้าๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าตรงนี้นะอันนี้มุมล่างแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆก็ดูนะครับพื้นผิวลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ อ่าตรงนี้นะครับเนี่ย อ่า นะครับอันนี้ก็คือด้านบนละอ่าบริเวณหูด้านด้านหน้านะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังให้เพื่อนๆได้รับชมกัน อ่า นี่คือด้านหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไล่ก่อนแล้วเดี๋ยวหูเจาะผมมาไล่ให้ทีหลังนะครับ นี่อันนี้คือพื้นผิวนะครับเพื่อนๆอ่าพื้นผิวเนี่ยก็เป็นจุดพิจารณาได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆนะครับอ่า บางทีนะครับเรา อ่าการสังเกตนะครับการดูพระเนี่ยเราต้องดู หลายๆมิตินะครับเพื่อนๆแต่สิ่งสำคัญเลยต้องจำพิมพ์ให้ได้ด้วยนะครับ อ่านี่ อ่าตรงนี้นะครับนี่คือพื้นผิวนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมไล่หูเจาะให้เพื่อนๆดูนี่ อันนี้คือหูเจาะนะเดี๋ยวผมตะแคงฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาห่วงเหรียญ อ่าห่วงเหรียญนะครับอ่าตะแคงให้ฝั่งหนึ่งนี่ อ่าเนี่ยครับ หูรูเจาะก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่ อ่าเดี๋ยวผมมาไล่นะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างก็เป็นองค์ประกอบนะครับในการพิจารณาเช่นกันนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมไล่จากฝั่งซ้ายก่อนนะครับ นี่ อ่าผมโฟกัสให้ดูเนี่ย นะครับ อ่าด้านข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าเพื่อนๆก็จำให้แม่นนะครับ อ่าต้องบอกก่อนนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านข้างนะครับเป็นข้างตัดนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ข้างเลื่อยนะครับ ไม่ใช่ข้างกระบอกนะครับเพื่อนๆนี่เป็นข้างตัดนะครับ อ่าข้างตัดอันนี้คือมุมล่างแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพลิกฝั่งขวาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนี่ อ่านี่นี่อันนี้คือมุมฝั่งขวาแล้วนะครับ อ่า การอธิบายของผมนะครับ ผมเป็นการอธิบายให้ความรู้นะครับ เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเนี่ย ผมก็ยินดีรับเช่าพระนะครับ กดลิงก์ส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ แล้วผมก็ยินดีให้คำปรึกษาฟรีด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็คือมุมล่างแหละฝั่งขวานะครับ เพื่อนๆ อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมละกันนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ทางร้านนะครับ ยินดีบริการรับเช่าพระถึงที่นะครับ เพื่อนๆ ผมส่งลิงก์นะครับ ไว้ในช่องอธิบายนะครับ กดตัวหนังสือสีน้ำเงินนะนะครับ อ่า เข้า ไลน์ แอดผมมาออโต้เลยนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องอะไรนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ